สีสรรค์โลกสวย ดำเนินรายการโดย อาจารย์จินตนา เพ็งอุดม แพ่งนุเคราะห์
สวนสยามทะเลกรุงเทพจากเดิมสโลแกนเนาะก็เราจะรู้จักกันมายาวนานละโดยผู้ก่อตั้งเนี่ยก็จะเป็นที่รู้จักกันคือคุณชัยวัฒน์เหลืองอมรเลิศคุณชัยวัฒน์เป็นผู้ที่มีวิสัยทัศน์มีแนวคิดอะไรที่แบบว่าโดดเด่นและแตกต่างและสิ่งที่ท่านคิดเนี่ยแน่นอนนำมาซึ่งประโยชน์และความสุขให้กับประชาชนที่ได้ใช้บริการนั่นเองจากข้อมูลนะคะคือตัวผู้ดำเนินรายการได้รับหนังสือเป็นคู่มือนักผจญภัยจากสวนสยามหน้าปกก็จะเป็นสีแดงมีรูปแมวมีรูปไดโนเสาร์ต่างๆนะคะคู่มือนักผจญภัยก็คือ Adventure Guidebook ซึ่งทางสวนสยามจัดทำขึ้นลองมาดูตรงคำนิยมที่ทางคุณชัยวัฒน์ได้ให้ข้อมูลไว้39 ปีก่อนผมสร้างสวนสยามทะเลกรุงเทพ หรือในปัจจุบันก็คือสยาม Amazing Park คนที่เคยไปสวนสยามนะคะตอนก่อนเนี่ยเราจะเห็นหน้าสวนสยามซึ่งส่วนมากจะเป็นจุดนัดพบจะเป็นปราสาทเนาะซึ่งคล้ายกับดิสนีย์ที่บอกว่าไปสวนสยามจีเหมือนไปดิสนีย์แลนด์ก็คือเป็นปราสาทที่มียอดแหลมมีตัวการ์ตูนอะไรประมาณนั้นซึ่งปัจจุบันถ้าใครไปไม่มีแล้วนะคะปราสาทต้นนั้นถูกรื้อออกเพื่อก่อสร้างตัวตึกซึ่งเดี๋ยวจะดูกันว่าตึกต่างๆที่มีนั้นเขาเรียกว่าอะไรมาดูตรงนี้พร้อมกันนิดหนึ่งนะคะบอกว่าปัจจุบันสวนสยามเนี่ยเปลี่ยนชื่อเป็นสยาม Amazing Park ซึ่งเป็นสวนน้ำสวนสนุกที่ได้ระดับมาตรฐานสากลพร้อมด้วยทะเลเทียมที่ใหญ่ที่สุดในโลกรับรองโดย Guinness World Record แล้วก็มีเครื่องเล่นระดับโลกกว่า 30 ชนิดคุณชัยวัฒน์บอกว่าตลอดมาเราไม่เคยหยุดพัฒนาด้วยการบริการและสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆด้วยมุ่งหวังให้นักท่องเที่ยวได้เพลิดเพลินไปกับช่วงเวลาในสวนน้ำสวนสนุกแห่งนี้ อย่างเต็มอิ่มที่สุดจนในปัจจุบันทางคุณชัยวัฒน์บอกว่าเป็นสวนน้ำสวนสนุกแถวหน้าของเอเชียและได้รับความนิยมอย่างสูงจากนักท่องเที่ยวชาวไทยและได้ต้อนรับนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกโครงการล่าสุดที่คุณชัยวัฒน์ได้ทำขึ้นก็คือโครงการบางกอกเวิลด์เมื่อสักครู่ที่ผู้ดำเนินรายการพูดถึงที่ด้านหน้าตรงบริเวณปราสาทถูกรื้อไปหมดแล้วก็ถูกสร้างขึ้นเป็นโปรเจกต์อันนี้แหละค่ะโครงการบางกอกเวิลด์จัดสร้างขึ้นบนพื้นที่กว่า70ไร่สำหรับคนที่เคยไปจะเห็นว่าบริเวณด้านหน้าที่เป็นลานจอดรถตรงนั้นแล้วก็มีก่อนที่เป็นปราสาทบริเวณตรงนั้นทั้งหมดถูกปรับเปลี่ยนรื้อถอนเป็นก่อสร้างขึ้นมาใหม่ละในพื้นที่70ไร่ ที่จอดรถจะถูกไปอยู่ใต้ building ต่างๆที่สร้างมันก็คือพื้นที่ใหญ่มาก70ไร่ตรงนั้นด้านหน้าของสวนสยามที่เรียกว่าสยาม Amazing Park โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นแหล่งรวบรวมและจำหน่ายสินค้าวิสาหกิจชุมชนจากทั่วประเทศซึ่งนับเป็นหนึ่งในการช่วยเหลือและส่งเสริมนโยบายภาครัฐที่สนับสนุนให้ประชาชนมีรายได้เพิ่มสามารถอยู่ดีกินดีโดยทั่วหน้ากัน โดยนำเอามรดกภูมิปัญญาไทยในท้องถิ่นของตนเนี่ยมาประยุกต์และเพิ่มมูลค่าให้กับสินค้าที่จำหน่ายด้วยเหตุนี้สินค้าจากวิสาหกิจชุมชนดังกล่าวจึงมีทั้งเสน่ห์และมีความโดดเด่นไม่ซ้ำใคร สำหรับโครงการบางกอกเวิลด์นั้นได้ถูกสร้างขึ้นโดยได้รับแรงบันดาลใจจากกรุงเทพในอดีตที่มีอาคารสวยงามมากมายเช่นศาลาเฉลิมกรุงเยาวราชหรือประตูสามยอด อาคารแบทแมนแอนด์โก หรือกรมประชาสัมพันธ์นะคะ อาคารบีกิมแอนด์โกสยามกัมมาจลธนาคารไทยพาณิชย์เดิมอะค่ะแล้วก็บ้านพระอาทิตย์ เรือนขนมปังขิง ศาลาเฉลิมไทยคลองถมสำเพ็งพาหุรัตน์ คลองผดุงกรุงเกษมตลอดจนสถานที่สำคัญสำคัญเช่น เสาชิงช้าอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย ซุ้มประตูเฉลิมพระเกียรติทุกอาคารได้ถูกนำมาจำลองไว้ในที่เดียวที่บริเวณพื้นที่70ไร่ที่สวนสยามเพื่อให้นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาติได้เห็นอดีตอันรุ่งเรือง และเพื่อให้ลูกหลานได้ศึกษาต่อไปนี่คือสิ่งที่คุณชัยวัฒน์คิดและสร้างนอกเหนือจากสินค้าวิสาหกิจชุมชนแล้วเนี่ยตัวอาคารบางกอกเวิลด์เนี่ยรวบรวมอาหารเลิศรสจาก4ภาคของไทยตลอดจนอาหารจากประเทศในกลุ่มอาเซียนแล้วก็การแสดงเชิงศิลปวัฒนธรรมทั้งของไทยและประเทศเพื่อนบ้าน นะเท่ากับว่าในอนาคตสยาม Amazing Park จะไม่ได้เป็นเพียงแหล่งท่องเที่ยวประเภทสวนน้ำและสวนสนุกที่มีเครื่องเล่นมาตรฐานสากล และทะเลเทียมที่ใหญ่ที่สุดในโลกเท่านั้น แต่ยังเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมที่รวมสินค้าจากวิสาหกิจชุมชนของดีจากทั่วประเทศไว้ในแหล่งเดียวกันเรียกได้ว่าเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวไทยอีกทางหนึ่งนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยชาวอาเซียนและนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกสามารถมาเที่ยวสนุกชิมอาหารอร่อยช้อปปิ้งของสวยงามจากท้องถิ่นต่างๆถูกเอามาไว้ที่นี่นะคะและก็มีความสุขกับการท่องเที่ยวบางกอกเวิลด์ภายใน1วันเลยทราบจากคุณชัยวัฒน์ว่าพื้นที่ตรงบางกอกเวิลด์เนี่ยไม่ได้เก็บเงินลูกค้าเพราะใครที่จะเข้าไปในสวนสยามเนี่ยก็ต้องไปซื้อบัตรผ่านประตูอีกโซนหนึ่งเพราะนั่นก็คือบางกอกเวิลด์อยู่ด้านหน้าเดินช้อปปิ้งตึกแต่ละตึกมีอาหารมีขนม นะมีสินค้าออร์แกนิก มีผ้าต่างๆ หรือมีพวกตลาดน้ำถูกบรรจุไว้ตรงนี้ทั้งหมด แล้วก็นี่ก็คือที่มาว่าอาคารบางกอกเวิลด์โดยที่คุณชัยวัฒน์ดำริแล้วก็มีผู้สนับสนุนให้ความร่วมมือ คุณชัยวัฒน์ก็บอกว่าภูมิใจที่ได้คิดทำโครงการนี้ขึ้นมา เพื่อเป็นอนุสรณ์ให้กับรุ่นลูกหลาน ได้ศึกษาหาความรู้ต่อไป และก็ต้องขอขอบคุณหน่วยงานราชการ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกรุงเทพมหานคร กรมการพัฒนาชุมชน กระทรวงมหาดไทย การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ที่ให้คำแนะนำและสนับสนุนให้บางกอกเวิลด์เกิดขึ้น และก็ขอขอบคุณคุณกลินสารสิน ประธานกรรมการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ที่กรุณาไปเป็นประธานในพิธีวางศิลาฤกษ์โครงการบางกอกเวิลด์ช่วยให้คณะกรรมการและทีมงานเนี่ยมีกำลังใจในการสร้างสรรค์โครงการนี้ให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี
แนะนำรายการหรือสนใจโฆษณา ติดต่ออาจารย์จินตนา แพ่งนุเคราะห์ โทรศัพท์ 062 396 5298 062 396 5298